สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ หลังจากที่เราได้ผสมเกสร ตัวเมียประมาณ สี่ถึงห้าวันนะครับ ทีนี้ลูกเมล่อนของเราก็จะโตนะครับ ลูกที่ได้รับการผสมเกสรนะครับ ตอนนี้ลูกก็ประมาณไข่ไก่หรือโตกว่านิดหน่อยนะครับ นี่เราก็ มาทำการเลือกลูกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไว้เพียงลูกเดียวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าต้องทำไงบ้าง ในหนึ่งต้นนะครับ เราผสมเกสรไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ ดอกนะครับ เมื่อผ่านเวลาผ่านไป สามสี่ วันนะครับ เกสรที่ได้รับการผสมก็จะติดลูกนะครับ ทยอยติดลูกนะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยครับ ก็ ติดลูก ผมผสมไว้สามดอกก็ติด ติดประมาณสามดอกนะครับ ก็ทีนี้เราก็เลือกลูกที่ สวยที่สุดนะครับ แล้วก็โตที่สุดไว้ หนึ่งลูกนะครับ ก็นี่ผมก็จะ ต้นเนี้ยผมจะเลือกลูกนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวลูกที่เหลือก็ตัดทิ้งนะครับ ก็วิธีการทำก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากเลือกลูกที่สมบูรณ์ได้แล้วนะครับ เราก็ ตัดยอดแขนงนะครับ ก็นับ วิธีการก็คือนับจาก แขนงใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สองนะครับ สองใบแล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดยอดแขนงออกนะครับ ตัดให้เห็น ผมถ่ายมือเดียว ลักษณะนี้นะครับ ตัดยอดแขนง ยอดนี้ก็ทิ้งไปนะครับ ให้เหลือ อ่า เป็นลักษณะนี้นะครับ ให้มีใบสองใบต่อหนึ่งแขนงนะครับ อ่า ทีนี้พอเราเลือกตัดได้แล้ว ทีนี้ก็ตัดลูกที่ไม่ต้องการนะครับ ทิ้งไป ผมจะตัดลูกนี้ออกนะครับ ทิ้งนะครับ ข้างบนก็ นี้ก็ ตัดทิ้งนะครับ สาเหตุที่เราต้องการตัด ให้เหลือลูกเดียวนะครับ ก็เพื่อว่า ให้เมล่อนนะครับ ต้นเมล่อนของเราเนี่ย ได้เติบโตได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ลูกที่เราเลือกไว้นะครับ จะได้ไม่มีลูกอื่นมาแย่งอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ เรามาดูการแขวนลูกกันครับ หลังจากตัดยอดแขนงทิ้งแล้วนะครับ เราก็ทำการแขวนลูกนะครับ แขวนลูกก็จะแขวนลักษณะนี้นะครับ เอาเชือกห้อยสอดลงมานะครับ เนี่ยครับผมไม่ได้ มัดให้ดูเพราะว่า <laughs> ถ่ายมือเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับลักษณะการพันให้อยู่ใน ร่องตัวทีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห้อยลงมานะครับ เดี๋ยวพอลูกเขาโตหนักเรื่อยๆก็ก็จะอยู่ในร่องล็อกแบบนี้นะครับ ลูกเขาก็จะแขวนอยู่ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ถามว่าทำไมเรา ไว้หลายลูกไม่ได้นะครับ ก็สาเหตุเนื่องจากว่า เราต้องการเมล่อน ให้ลูกโตสวย แล้วก็สมบูรณ์นะครับ ถ้ามีหลายลูกปั๊บเนี่ย ต้นต้องเลี้ยงลูกหลายลูกก็เดี๋ยวลูกที่ เราไว้เนี่ยจะไม่โตนะครับ อย่างนี้ครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ลูกนี้เราไม่เอาแล้ว เราไว้ลูกเดียวไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ครับจากนั้นเราก็ตัดแต่งใบล่างทิ้งหน่อยนะครับ ก็เพื่อให้แสงแดดส่องได้สมบูรณ์นะครับ ก็ตัดประมาณสัก สามสี่ ใบนะครับ จากโคนขึ้นมานะครับ ให้มันโปร่งๆนิดนึงครับ ให้แสงแดดส่องถึงอย่างอย่างนี้นะครับ ก็จะดี นะครับ ก็อันไหนที่ ตัดทิ้ง อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ให้แสงแดดส่องถึงนะครับ เชื้อราก็จะได้ อ่า ไม่มาเจริญเติบโตนะครับ แสงได้ส่องถึงนะครับ เมล่อนเราก็จะได้ โตอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็ step ต่อไปก็ตัดยอดนะครับ ก็นับจาก ใบไปประมาณสักยี่สิบห้าข้อใบนะครับ แล้วก็ตัดยอดทิ้งนะครับ ทีนี้ต้นเมล่อนของเราก็จะเอาธาตุอาหารทั้งหมดนะครับ มาเลี้ยงลูกอย่างเดียวนะครับ ส่วนแขนงต่างๆเนี่ยครับก็เล็มออกให้หมดนะครับ ตัดทิ้งให้หมดนะครับ ก็ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สอบถามกันมาเรื่องโรงเรือนปลูกเมล่อนขนาดเล็กกันนะครับ ก็ inbox มาได้เลยนะครับ โรงเรือนขนาดเล็ก ปลูกเมล่อนได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้น สองคูณสาม เมตรนะครับสำหรับผู้ เริ่มต้นนะครับ หัดปลูกเมล่อนยังไม่มีความชำนาญก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะครับ ก็ส่วนเรื่องปุ๋ยเรื่องธาตุอาหารเพื่อนๆสนใจก็ inbox มานะครับ ว่าจะให้ยังไงถาม วิธีการให้แต่ละช่วงยังไงก็สอบถามกันได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube และถูกใจทาง เฟสบุ๊ค นะครับสักพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ